เอ็ม เทค ชัดชัวร์ โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะยังอยู่ที่ Cat Telecom
ครับ
นะคะกับเบรกที่แล้วเนี่ยเราได้รู้กระบวนการขั้นตอนของการทำงานและแหละ Polyset ก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เข้ามายื่นซองประมูลแล้วก็ได้รับงานนี้ไปแล้วก็ได้รับฟังจากผู้บริหารของ
ครับ
Cat Telecom ด้วยนะคะกับมุมมองของการที่ลงงานระบบเป็นชุดของ
ครับ
เอ็ม เอ ที วี แบบนี้นะคะทีนี้ต้องมาถามผอ.ค่ะเกี่ยวกับงานระบบที่เรามาลงที่นี่ทั้งแปดตึกเป็นรูปแบบไหนยังไงคะ
ครับ ครับ คือแต่ก่อนเป็นเสาอากาศใช่ไหมครับตอนนี้คือเหมือนที่ท่านผู้บริหารพูดเมื่อกี้ก็คือเป็นเสาแล้วก็มาเป็นดาวเทียมทีนี้ดาวเทียมมันมันมีเยอะ
อืม ใช
มันมีประมาณสองร้อยช่องทีนี้ก็เลยมานั่งคุยว่าเอาเอาให้สูงสุดของของความต้องการนะเราก็นำเสนอมาที่ยี่สิบช่อง
่ เออ ค่ะ ค่ะ
นะยี่สิบช่องก็เจ้าเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็จะเป็นคนเลือกให้เรา
อือฮึ
ว่าเขาต้องการรับชมช่องอะไรบ้าง
อืมเพราะอย่างที่บอกว่าเขาอะก็อาจจะดูที่บ้านเขาอยู่แล้วแล้วก็รู้จัก
นะครับ ใช่ครับ
พี เอส ไอ มาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะคะเขาก็เลยรู้ว่าช่องทีวีดาวเทียมมีช่องอะไรที่น่าสนใจ
ครับ
ก็อาจจะมีช่องพื้นฐานแหละแล้วก็นอกจากนั้นก็คือช่องที่เด่นๆในทีวีดาวเทียมนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
รวมเป็นเซต เอ็ม ยี่สิบ
ครับ
ลงทั้งหมดแปดตึกเลยแยกกันเหรอคะผอ.คะ
ครับ ครับแปดตึกก็คือแปด เอช เอ็น
อ
นะครับเพราะว่าส่วนในการบ้านพักของแต่ละที่เนี่ยเขาจะสร้างเป็นโซนๆไว้นะครับแต่ละแต่ละที่ไม่ใช่ว่าแปดตึกอยู่ที่เดียวกันนะ
ื ม ค่ะ อะฮะ
นะครับจะมีเป็นกลุ่มๆว่าเขาว่าแคทนี่ใหญ่มากประมาณ
ๆใช่ๆถูกต้อง <chuckles> ค่ะๆ
<laughs> พันสองพันไร่ นะครับเราก็ต้องทำบ้านพักไว้กระจายกัน นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการเดินทางการพักอาศัยพวกนี้ด้วยครับ
อ๋อ งั้นแปลว่าตึกหนึ่งซึ่งอาจจะมีสี่ชั้นห้าชั้นแปดชั้นก็แล้วแต่เนี่ยนะร้อยกว่าห้องต่อตึกเนี่ยก็คือลงหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
เอช เอ็น
ใช่ครับ
ยี่สิบช่อง
ครับ
นะคะแต่ทีนี้เท่าที่นิกเห็นค่ะมันมีทั้งจานดาวเทียมแล้วก็มีเสาอากาศและผอ.บอกว่ามันจะต้องเชื่อมต่อเสาอากาศเป็นสองระบบลงมาในสายเดียว
ครับ ใช่ครับ
ทำไมอะคะ
ก่อนหน้านี้คือเป็นเสาอากาศใช่ไหมก็คือดูได้หกช่องนะครับทีนี้เหมือนที่ท่านผู้บริหารพูดเมื่อกี้บอกว่าทำไมทีวีดิจิตอลมาแล้วทำไมเราดูไม่ได้ทำไมดูได้น้อยจังอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อืม อ๋อ
ทีนี้เราก็เลยนำเสนอตัวพื้นฐานไปก่อนยี่สิบช่องก็เป็น
ค่ะ
satellite นี่ไม่ใช่พื้นฐานหลักของหลักเลย
อื
<laughs> นะครับทีนี้ก็ตัวหนึ่งเราก็เลย
มๆๆ
mix ตัวเสาทีวีให้ด้วยนะครับใครที่ไปได้กล่องมา
ค่ะ
นะครับที่ set top box อะที่
หมายถึงกล่อง ที ทู ที่เขาเอาคูปองไปแลกเนี่ยนะอะฮะ
ใช่ ใช่ครับใช่แล้วก็แลกมาปุ๊บเราก็มาเสียบที่ตัว outlet นั้นได้เลย
อ๋อ
โดยที่เราทำสัญญาณให้เชื่อมเข้าไปหากัน
โอเค
ครับ
คือด้วยข้อดีข้อเสียที่มันอาจจะแตกต่างกันนะคะสำหรับทีวีดาวเทียมคือมีเยอะช่องมากมายนะคะเลือกได้ตามความต้องการเลือกได้ตามความพอใจ
ครับ ครับ ใช่ ครับ ใช่
ส่วนทีวีดิจิทัลก็จะมีอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าสมมุติบางทีที่เขาอาจจะเลือกมาซ้ำกันไว้ให้แหละ
ใช่ ครับ
แต่ถ้ามีบางช่องที่เราจะแบบว่าพอใจที่จะดูซึ่งมันแตกต่าง ซึ่งมันไม่ได้มีอยู่ในระบบ
ใช่ ครับ
นะคะ แต่มีอยู่ในเสาอากาศหรือว่า ที ทู
ครับ
คุณก็สามารถที่จะเอากล่อง ที ทู มาเสียบได้
ครับ ครับเพราะว่าตอนนี้คือถามว่ามันมันอย่างที่ว่าคือกระแสใช่ไหมบางคนก็อาจจะมีกล่องแต่มาอยู่อย่างเงี้ยไม่รู้จะดูยังไง <laughs> ใช่ไหม
อืม ค่ะๆ ใช่ๆเสียดายของอะอืม
ใช่ได้ของอ่ะคุณก็เสียบดูแต่นี้มันก็อาจจะยุ่งยากหน่อยอ่ายุ่งยากตรงไหนตรงที่ว่าสายไงสายที่จะมาเชื่อมต่อเพราะว่าตอนนี้คือ
ค่ะ ค่ะ
ที ทู นี่ที่จะมาเชื่อมในระบบเราได้นี่จริงๆก็คือมันต้องเป็นเสาอากาศมา
อะฮะ
แล้วก็มี อาร์ เอฟ out กับ อาร์เอส
ใช่
in
ค่ะ
แล้วก็ต้อง true tv ก็ต้องเป็น อาร์ เอฟ ออกไปเหมือนกัน
อืมๆๆ
นะครับแต่ถ้าคุณเสียบเข้ามาตรงตรงหลังเครื่องเนี่ย
ค่ะ
เป็นตัวเสาอากาศเข้ามาเนี่ยเสร็จปุ๊บเวลา
อือฮึ
output เนี่ยบางเจ้าก็ไม่มี อาร์ เอฟ ไง <laughs> มันเป็นเอ
อะฮะๆอ๋ออะฮะ
วี หรือไม่เอช ดี เลยอย่างเงี้ย อันนั้นคุณก็จะเลือกเลยเป็น ที ทู ไป
ๆอ๋อ
เป็นเป็นทีวีดิจิตอลไปแต่ถ้าเป็นอาร์
อือฮึ
เอฟ พ่วงกันเนี่ยคุณก็ดูได้ทั้งตัว M เอ็ม ยี่สิบ เราแล้วก็ผ่านตัว
ค่ะ
ที ทู ด้วย
อ๋อโอเคเลือกได้ตามความพอใจของคุณเลยว่าอย่างงั้นนะคะช่องที่มันแตกต่างกันคุณก็รับชมได้เลยตามสะดวกสบาย
นะครับ ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ทีนี้ค่ะผอนี่เห็นว่าโครงการเนี้ยผอค่อนข้างที่จะพิถีพิถันละเมียดละไมเหลือเกินค่ะ
ครับ ครับ
มีการร้อยท่อมีการวางสายโอ้โฮเป็นระเบียบเรียบร้อยมากอะค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คือในในในแคทเองเนี่ยคือเขามีสเปคไง
อ๋อ
เขาระบุมาว่าคุณต้องเดินร้อยท่อนะเก็บสายให้เรียบร้อย
อืม อืมๆ
คือเราไปดูอาคารเขาเห็นใช่ไหมครับว่าอาคารเขาดูค่อนข้างที่จะเนียบ
ใหม่เนี๊ยบใช่ทุกเม็ดเลย
นะครับ ใช่แล้วก็เห็นพวกการเดินสายการอะไรพวกเนี้ยผ้ามงผ้าม่านเขาทำดูดีหมดเลยใช่ไหมอยู่ๆปุ๊บเราไปเดินสายลอยลงมาเนี่ยเขาคงไม่เอาแน่
ค่ะ ค่ะใช่ อ๋อ
<laughs> นะครับอันนี้คือระระบบเขาระบุมาตั้งแต่ต้นว่าคุณต้องเดินท่อร้อยสาย
เออๆ คือตั้งแต่ตอนประมูลเลยจะต้องเดินท่อร้อยสายให้มันสวยงามรูปแบบออกมาหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
สอง สาม สี่เป็นแบบไหนเออ
ครับ ใช่ จริงๆก็ในเคสอย่างนี้ถามว่าเราทำไหมเราทำแต่ค่อนข้างที่จะเสียเวลา
ค่ะ
นะครับถามว่าคุ้มไหมจริงๆนั่นเป็นงานใหญ่เราประมูลด้วยกันเนี่ยเรามาดูแล้วมันก็โอเค
คือเราต้องคิดตั้งแต่แรกเริ่มถูกไหมว่าราคาที่เราจะบิดประมูลเนี่ยเท่าไหร่แล้วมันคุ้มค่าคุ้มทุนที่เราทำไหมการร้อยท่อจริงๆมันก็ไม่ได้ยาก
ถูกครับถูกครับ ครับ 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 ไม่ได้ยาก
นะคะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรค่าใช้จ่ายเยอะหรอกแต่ทีนี้มันอาจจะเสียเวลานิดนึงอะไรอย่างนี้ในการทำงานของเราแต่สำหรับงานแบบนี้หลักล้านแบบนี้มันก็ต้องแบบว่าทุกกระเบียดนิ้วนะเออซึ่งเราก็นำเสนอให้เป็นตัวอย่างไปแล้วนะคะว่า
ครับ ใช่ใช่ ใช่ ครับ ใช่ <laughs> ครับ
โพลีแซด เองเนี่ยก็ร้อยท่อไว้อย่างสวยงามเลยทีเดียว
ใช่ใช่จริงๆอีกตัวหนึ่งคือมันดีอย่างคือช่างเราก็สารพัดช่างเหมือนกันเราก็ต้องฝึก
อืมทำได้ทุกอย่าง
เราก็ฝึกทีมงานเราไปด้วยส่วนหนึ่งว่าสิ่งที่เขาไม่เคยทำก็ให้เขาได้ลองทำดูนะครับเขามาดูหน้างานดูต่อไปเราก็รู้ว่าเอองานพวกนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วเขาก็สามารถที่จะต่อยอดได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋องั้นเพื่อนช่างต่างจังหวัดบางคนอาจจะเหนื่อยใจแล้วนะตอนเนี้ย
ครับ ครับ
เพราะว่าปกติเนี่ยไปติดตั้งจานเนี่ยก็พาดไปตาม
ใช่
หลังคาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้นะถ้าเป็นงานระบบนี่หลักแสนหลักล้านนี่อาจจะต้องเนี๊ยบนิดหนึ่งนะคะ
ครับ ใช่ครับ
จะต้องดูความต้องการของคุณลูกค้าว่าเขาต้องการแบบไหนร้อยท่อยังไงหรือว่าตีกิ๊บเนี่ยจะต้องสวยงามเนี๊ยบแค่ไหนนะคะอันนี้อาจจะต้องใส่ใจด้วย
ครับ ครับเพราะว่า ครับเพราะว่าตอนนี้คือเหมือนเราไปซื้อคอนโดอ่ะมันก็จะมีหลายเกรดใช่ไหม
อืม ใช่ๆ
นะเหมือนหอพักก็มีหลายหลายหลายเกรดเหมือนกันว่าแต่ละหอพักเนี่ยมันก็ up ราคาได้จากพวกนี้แหละจากสิ่งสาธารณูปโภคพวกนี้
ค่ะ ใช่ไหมเล็กๆ น้อย
ใช่ถ้าสมมติว่าเขาทำออกมาดูดีอะไรดูดีปุ๊บราคาก็ขยับขึ้นได้ค่รับ
ๆใช ถูกต้องนะเขาคนพักอาศัยแล้วก็แบบว่า
ครับ
คือมันสะอาดสะอ้านอะเออ
ใช่ครับ
มันดูดี ทีนี้ค่ะ เราลงงานระบบแล้วนะคะ ยี่สิบ ช่องต่อหนึ่งตึก
ครับ
หนึ่ง เอช เอ็น
ครับ
นี่เข้าใจว่าเท่าที่เราไปดูอะนะคะ ม มันมีตึกที่เป็นลักษณะของโรงแรม
ครับ
นะคะ แล้วก็จะมีทีวี แล้วทีวีก็ค่อนข้างที่จะเป็นรุ่นเก่า แบบนี้เป็นอุปสรรคไหมคะ
ครับ
ผอ.คะ
อาจจะมีบ้างครับตัวนี้แต่บอกว่าไม่มีเลยก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าทีวีตอนนี้คือทุกอย่างมันเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะครับที่เราเห็นก็ยังเป็นจอแก้วอยู่
อืม ค่ะ ใช
นะครับระบบการรับก็อาจจะไม่รองรับบางส่วน
่ อ๋อ
นะครับถามว่ารับได้ไหมรับได้แต่อาจจะไม่หมดทุกช่องแต่เราก็คุยกับทางโครงการว่าแน่นอนคืออนาคตมันเปลี่ยนอยู่แล้วทีวีจากจอแก้วเป็นจอแบนจออะไรพวกนี้คือมันมาอยู่แล้วครับตรงนี้
อืม แต่คือ แต่คือเราก็ต้องตกลงกับเขาให้ดีนะเพราะไม่อย่างงั้นเนี่ยเขาอาจจะมาแบบว่าโวยวายทีหลังว่า
ใช่ครับ
เฮ้ย ทำไมบางช่องรับไม่ได้นู่นนี่นั่น
อืม
ทั้ง ๆ ที่เราการันตีแบบนั้นไหมคะ?
ก็ก็ต้องบอกฮะต้องบอกก่อนที่จะทำอยู่แล้วแต่ผมก็เชื่อว่าผู้มาบริโภคจริงๆผู้มาใช้จริงๆคือถามว่าเขาก็ต้องเช็คอยู่แล้วแหละแต่ถามว่าหลักๆคือฟรีทีวีเบื้อง
อืม ค่ะ
basic พื้นฐานเราต้องมีให้เขาชัดเจนอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วนอกนั้นปุ๊บเราก็ไปดูว่าช่องไหนที่มันอยู่ในในในส่วนที่เขาสามารถรับชมได้ในส่วนไหนที่เขารับชมไม่ได้เราก็ต้อง run ช่องอ่ะเพื่อให้รองรับกับทีวีระบบเก่าเขา
อ๋อแต่คือ
นะครับ
ยี่สิบ ช่องที่เขาเลือกเนี่ยรับชมได้แน่นอนแต่ในการเรียงลำดับอาจจะแตกต่างกันเนื่องจากข้อจำกัดของทีวี
ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ ครับ ถูกต้องครับ
อ้อ โอเค อะ
ครับ
ผ่านนะสำหรับเรื่องทีวีแล้วเรื่องสายล่ะคะ
ครับ
ผอ.ขานี่เห็นบางตึกเนี่ย
ครับ
โอเค อาจจะเป็นตึกเก่านะคะ
ครับ
สายเขาใช้มาก่อนหน้านี้ที่เป็นระบบเสาอากาศ แบบนี้มีผลกับเรื่องของสัญญาณไหมคะ?
อ่าตอนนี้ที่เรามาส่งเป็นระบบคือมันจะส่งย่านความถี่ต่ำ
อืม
นะครับเป็น S band ขึ้นไปนะครับก็ถ้า
ค่ะ
high ก็ high ต้นๆไม่ได้สูงมาก
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นสูงเยอะๆปุ๊บมันก็ออกเป็นลักษณะ snow แล้วคือการ
อือฮึ
loss มันจะมีมากกว่า
ค่ะ
นะครับตอนนี้คือถามว่าสายนี่ อาร์ จี หก จริงๆมันจะมีอายุการใช้งาน ห้าถึงสิบ ปี แต่ถ้ามันอยู่ในร่มในอะไรพวกอายุมันก็จะมากขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้าไปตากแดดตากอะไรปุ๊บอายุมันก็สั้นลงนะครับถามว่าไม่มีผลไหมมันก็อาจจะมีบ้างเป็นบางช่องบางความถี่นะครับแต่ที่ถามว่าปัญหาหลักๆที่เราเจอส่วนใหญ่ก็คือแจ็คทีวี
อือฮึๆ อ๋อ ค่ะ อะฮะ อื
นะครับเมื่อกี้ที่เราทำเขาเห็นอยู่แล้วว่าแจ็คทีวีหนึ่งอาจจะไม่ได้คุณภาพหรือไม่อาจจะต่อไม่แน่น
ม อือๆ ๆ โอเค
นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือไปอยู่ที่ outlet เมื่อมันใช้งานมานานๆปุ๊บมันอาจจะหลวมหรืออาจจะเกิดออกไซด์
อ๋อ อือๆๆ
นะครับขยับนิดนึงปรากฏว่าภาพมันก็ดีขึ้น
อือ ๆ อ๋อ โอเค
นะครับ คือในในระบบทุกวันนี้ถามว่า outlet นี่มันทำให้สวยแต่ในความเป็นจริงคือไม่มีได้ยิ่งดีอัตราการสูญเสียมันจะน้อยแต่ทุกคนทุกคนต้องการความสวยงาม
ค่ะ เออใช่
มันจำเป็นต้องมี outlet นะครับ
ก็อาจจะลดทอนในเรื่องของสัญญาณไป
แต่ครับแต่เวลาไปอยู่จริงๆแล้วพวกนั้นมันเป็นมันเป็นเบื้องต้นเบื้องครั้งแรกไงต่อไปก็คือมันก็จ้ำตรงอยู่แล้วเพื่อให้ทีวีมันชัดเพราะว่าทีวีก็ไปบังหมดแล้วมันก็จะมองไม่เห็นแล้วพวกนั้นก็จบแล้ว
อา โอเค อืมใช่ๆอาโอเค
ครับ
ไม่ใช่ปัญหานะคะ
ใช่
เรื่องของสายนำสัญญาณหรืออะไร
ครับ
แต่ถ้าคุณเพื่อนช่างไปเจอลักษณะนี้ซึ่งอาจจะมองว่า
ครับ
เฮ้ย มันยิบย่อยหรือเปล่า งี้ก็ค่อย
ครับ
ๆ แก้ไขไปนะคะแล้วก็การทำงานของเราประสบการณ์ของเราเนี่ย
ครับ
มันก็จะสั่งสมนะคะ เราเรียนรู้มากขึ้น ปัญหาต่าง ๆ ก็จะน้อยลงไปด้วย
ใช่ครับ
ทีนี้ถามประเด็นสำคัญ การบริการล่ะคะ ในการประมูล หนึ่ง ครั้งเนี่ย จริง ๆ Cat Telecom ก็คงไม่อยากที่จะเปลี่ยนระบบ บ่อยๆนะคะ
<laughs> ใช่ใช่
คือการบริการของเรานี่จะต้อง จะต้องรองรับไว้อย่างน้อยกี่ปี หรือว่าจะต้องมีการการันตีอะไรไหมคะ?
ตอนนี้เรารับประกันให้สองปีแต่ทีนี้คือการมาทำนี้เราต้องวางเงินมัดจำก่อน
อา อ้าว ทำไมอะคะ?
นะครับก็คือจริงๆถ้าเป็นงานราชการส่วนใหญ่ก็จะมีเงินมัดจำคือป้องกันว่าหนึ่งไม่มาบริการสองคือบริษัทล้มหายตายจากไป <laughs> อะไรประมาณนี้คือถ้าสมมติเกิดปัญหาปุ๊บเงินที่ส่วนเขาหักไว้นั่นแหละเขาก็จะมาดูแลซ่อมบำรุงในส่วนที่เราไม่มา
อืมอือ ๆ ๆๆ ค่ะ อ๋อ ก็คืออาจจะจ้างช่างคนอื่นมาดูแลแทน
<laughs> ใช่ใช่ใช่เขาก็ต้องการไว้ส่วนหนึ่งไว้
ว้าว
ครับ
นี่คือตัวอย่างดี
ครับ
ๆ นะคะ ที่เรานำมาฝากสำหรับคุณเพื่อนช่างค่ะ รวมถึงผู้ประกอบการนะคะ โรงแรม คอนโด อพาร์ตเมนต์ ก็สามารถที่จะดูได้ว่าถ้าเป็นลักษณะโครงการใหญ่แบบนี้นะคะ มี เจ็ดแปด ตึกแบบนี้ หรือว่า หนึ่ง ตึกมีถึง ร้อย ห้องแบบนี้ ก็สามารถที่จะลงชุดงานระบบเป็น เอช เอ็น เซตนี้ได้เช่นเดียวกันซึ่งจะเชื่อมต่อทั้งเป็นงานระบบและก็เสาอากาศก็ได้ด้วยนะคะตามความพึงพอใจของคุณเลย
ครับ ใช่ครับ
ส่วนคุณเพื่อนช่างค่ะ ขออนุญาตย้ำนะคะ สำหรับใครที่ยังกลัวเกี่ยวกับการนำเสนองานระบบอยู่ ตัวอย่างดีๆ เรามีให้เห็นแบบนี้ และเขาการันตีแล้วนะคะว่าไม่ใช่เรื่องยากเลย ลองเข้าไปศึกษาลองเข้าไปเรียนรู้ค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องใจร้อนนะคะ Satanswer วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ครั้งหน้าผอ.สมใจจะพานิ้งไปบุกโครงการไหนเนี่ยต้องติดตาม ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือเอาเอาส่วนตัวก่อนนะคะว่าในแง่ส่วนตัวเนี่ยเรามีความศรัทธาใน พี เอส ไอ มาตั้งแต่แรกเพราะบ้านเราใช้มาประมาณสิบประมาณสิบปีได้แล้วนะคะตอนที่เรามานำเสนอให้เจ้าหน้าที่ของกสทเนี่ยของ แคท นะคะ ทำข้อกำหนดเราก็บอกว่าเราอยากได้แบบ พี เอส ไอ เพราะเนื่องจากว่าระบบของ พี เอส ไอ ที่บ้านเราเนี่ยมันรับได้ดีแล้วชัดเจนนะคะดูได้หลายช่องมาก ก็เลยมองว่าพนักงาน แคท เนี่ยควรจะได้รับอะไรที่ดีๆก็เลยพอได้เป็นได้ พี เอส ไอ เนี่ยก็